ก็ฝันว่า ปู่อันนี้เห็นหลวงปู่เลยนะ
อ๋อ
ฝันหลวงปู่ว่าให้ไปซื้อ ชุดผ้าไตรจีวร แต่ในความฝันหลวงปู่บอกว่า จีวรนี้ให้ซื้อราคาสองร้อยเจ็ดสิบ
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับบ่าวศักดิ์คักอโร Channel นะครับท่านผู้ชมครับวิสุภาพรน้องนาเดียนะครับวันนี้พาท่านผู้ชมเดินทางมาที่อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับผมที่ กระท่อมละสังขาร บ้านรุนนะครับผมหลวงปู่สวง นะครับท่านผู้ชมครับก็ วันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาตามโค้งสุดท้ายนะครับผมของพี่ทัศน์คนฝันแม่นนะครับผม งวดที่แล้วเข้า เลยนะครับท่านผู้ชมครับผม เข้าทั้งบนทั้งล่างไหมงวดที่แล้วเนาะ
จ้ะ
ครับวันนี้เราก็ได้มาตามโค้งสุดท้ายแล้วเออมาตามต้นงวดแล้วนะครับแต่วันนี้เรามาตามโค้งสุดท้ายนะครับผมว่า
หลังจากที่พี่ทัศน์ปล่อยเลขไปแล้ว
แม่น ปล่อยไปแล้วพี่ทัศน์ฝัน
ฝันอิหยังบ่
เกี่ยวกับหลวงปู่อีกหรือเปล่านะครับผมหรือว่าหลวงปู่มาหาพี่ทัศน์อีกหรือเปล่านะครับ
ค่ะ หรือว่าจะฝันจั่งใดก็รอติดตามเนาะ
ใครเห็นคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับมากับวิสุภาพรนะท่านผู้ชมนะครับผม
สวัสดีค่ะ
กับทีมงานพี่ๆหลายๆช่องนะครับวันนี้
หนาวหนาว
นะครับอ่ะ เดี๋ยวเราค่อย เข้าไปนะครับผมรับชมด้วยกันนะครับผมอยู่ด้านในจะเป็น ตรงจุลสังขารเลยนะครับจะมีการก่อกองไฟนะครับผมอยู่ด้าน หน้า กระท่อมปู่นะครับผม
ขาดบ่ได้เลยไฟนี่ต้อง
ไฟนี่ต้องติดตลอดนะครับผมไฟต้องติดตลอดนะครับไม่มีวันดับนะครับ
ติดตลอด ห้าม ห้ามดับ
อ่ะใครเห็นคลิปนี้แล้วก็ สาธุแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมชมกันอยู่ที่จังหวัดไหนบ้างไอ้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับผม ก็จะเต็มไปด้วยว่าวนะครับผมที่เขานำมาถวายปู่นะครับ อ๋อเห็นพิทัศน์บอกว่านะครับผม เป็น ตัวเลขที่ผ้าไตรนะครับผมที่เขานำมาถวาย นะครับไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกับความฝันหรือไม่นะครับผม
ผมนี่แหละถวาย ผมผมถวายทีนี้พี่มาจากโคราชพอดี
อ๋อ ครับผม
แล้วบอกว่าพี่ผมฝันแบบนี้แบบนี้นะ
อืม
เอองั้นพี่ขอถวายด้วย
อืม
เขาก็ร่วมปัจจัยกับผม
ครับ
ก็เลยถวายปุ๊บแล้วก็ ให้แกสวดแล้วผมก็เขียนไว้เลย แต่ในจีวรนี้อันนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือผมวงกลมไว้ต่างหาก
อ๋อ อืม
ครับ ออกไม่ออกอยู่ที่กองสลาก
จำจำลูกพี่ฟัง
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยดูกันนะท่านผู้ชมนะครับ อืมตัวเลขด้วยนะครับไม่รู้เป็นตัวเลข เกิดเป็นแนวทางกับ เอฟ ซี ได้นะท่านผู้ชมนะครับ โอ้โหเพิ่งเข้ามาเราก็ได้ตัวเลขแล้วนะท่านผู้ชม นะครับ แต่ก็ค่อย อ่า ดูว่าจะเป็นตัวเลขความฝันของพิทัศน์หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อย ดูกันนะครับผม หลวงปู่เด้ออธิษฐานนะครับท่านผู้ชมอธิษฐานแล้วก็สาธุ บอกกล่าวปู่สวงนะครับผมขอโชคขอลาภหน้าที่การงานนะครับผม
ต้องจุดหนึ่ง สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธิสโตมหาคุโนมหิสโกมาลาโพหังปุเจมิ สิทธิลโภนิรันตรังพุทธังสิทธิธรรมังสิทธิสังฆังสิทธิ อริยะองค์โสสัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะอิสวาสุติมหานันสัจจังปสิทธิเมสาธุสาธุละโอยกุนเจ้าบันระสอบทัสวายพระตุพระไตรเดลเอาถวายไงในกบันติงมอยเด้อแต่ก็เลยเดลเอาปรับก็ ปีรวยเจ็ดสิบปใบดมกุนเจ้าก็ติงมัว ถวายเราเอาตาม ฟาร์มระสอบเนี่ยก็อ้อยเราเอาเบิกเราเปิดเปิดโชว์เปิดลาบนังเธอเพลาไอ้รูดเด้อเราเอาเปิดเราเอามันเบิกเธอเพลามันรูดเตต้องเราช่วยเธอช่วยเบิกช่วยกัน ช่วยปรับ แล้วก็ แอดมินกีบานโมทายทำนี่ก็เราเอาไว้โชคไว้เรียบได้บานระสอบทาเกียร์นี่ก็เอากี่เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานบานโมทายทำที่กระทำละสังขารลมบุสวงนี่ก็เราเอาไอ้ปัวรอยกีบานเธอสีรัวสีเมนบานเกิดไอ้บานตามจะพัฒนาโดยเราตะการเราปกปักรักษาคุ้มครองดูแลแคล้วคลาดปลอดภัยเจียเราสุขสบาย คนชาวบ้านระสอบนี่ก็ไอ้เมนเตียนเด้อเราเอาเจงเล็กนี่ ไอ้เบิกเบิกเบิกเลยโฉนดไอ้บานเตาเด้อเรา ทูบผมหยิบห้าดอก หลุดหนึ่ง
อืม
เทียนจุดสองหลุดหนึ่งก็เลยหลวงปู่ไว้เอาไปเก็บ เลยต้องเอาไปเก็บ
อืม
อันนี้ความเชื่อของแต่ละบุคคลเด้อ
อืม ครับผม
ใครจะว่างมงายก็ช่าง
ครับ
ผมไม่สนใจ เพราะผมศรัทธาบารมีหลวงปู่ไม่งั้นผมไม่ลงทุนมาอยู่ขนาดนี้ ครับ
อืม
สิ่งที่หลวงปู่ให้สิ่งที่เรามองไม่เห็น สิ่งที่หลวงปู่ช่วยก็คือเข้าในความฝัน ครับ
อืม
โชคลาภ บารมีท่านช่วยช่วยผมจนทุกวันนี้
อืม
ครับอันนี้ก็เลยศรัทธาหลวงปู่เสียสละชีวิตมาอยู่ตรงนี้ แม้กระทั่งโจรผู้ร้ายมา ผมก็ต้องสู้ก็คือเสียสละ
อืม
บุญบารมีของท่าน
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมพี่ทัศน์ครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกๆช่องครับ
วันนี้มีโอกาสเดินทางมาตามโค้งสุดท้ายนะครับ ตามความฝันของพี่ทัศน์โค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่
โอ้
สิบเจ็ดมกราคม
หายใจลึกๆ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม
เห็นกล้องเยอะก็พูดไม่ค่อยออก
อืม <laughs> ตื่นเต้นใช่ไหมครับ
ตื่นตันตื่นตัน
ตื่นตัน
ภูมิใจดีใจที่ได้มาถ่ายทำที่กระท่อมละสังขาร
ครับผม
ก็ได้เผยแพร่ให้ ญาติธรรมได้ดูได้ชม
ครับ
ครับก็หลายช่องอยู่ จนนับไม่ถ้วนเลย
อืม
สิบเอ็ดช่องหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
ออก
หนึ่งหนึ่ง
ฝันสองงวดนะครับ ตอนนี้ฝันโค้งสุดท้ายเป็นไงบ้างพี่ทัศน์เล่าให้ฟังนิดหนึ่งฝันยังไงนะ
ครับ ก็อันนี้ก็ ฝัน ก็อยู่กับหลวงปู่ก็เกี่ยวกับหลวงปู่นี่แหละ
อืม
ฝันว่า เนาะความฝัน
ครับผม
เมื่อคืนวันพระ
อืม
ช่วงที่ผมจะฝันก็คือจุดเทียนรอบนี้ รอบนี้ประมาณแปดทิศ
อืม
แล้วก็ตรงนี้ก็ประมาณสิบเก้าแล้วข้างหน้าก็ยี่สิบเก้า
ครับผม อืม ครับ
แล้วก็ ตรงศาลปู่ก็แปดทิศ จุดทุกวันพระ ขึ้นสิบห้าค่ำกับแรมสิบห้าค่ำผมจะจุดรอบนี้แต่ถ้าไม่ลมแรง
อืม ครับ
ครับก็ได้ ส่งให้พี่คมทรัพย์ได้ดู
อืม
ครับแล้วก็นอน แต่ก็หนาวๆก็ไม่ค่อยฝันเท่าไหร่แล้วเนาะเพราะมันเด็กมันรั่ว นอนไม่หลับหนาวเกิน
อืม ครับผม
ครับ ก็ฝันว่า ปู่อันนี้เห็นหลวงปู่เลยนะ
อ๋อ
ฝันหลวงปู่ว่าให้ไปซื้อ ชุดผ้าไตรจีวร
ครับ
มาถวายท่านหนึ่งชุด
อืม
ครับหนึ่งชุดก็ประมาณ แล้วแต่เราจะเอามันจะมีชุดละแปดร้อยชุดละเก้าร้อย
ครับผม
ชุดละห้าร้อยไม่เกิน ไม่เกินพันสอง ผมก็เลยเอาชุดละเก้าร้อยเก้าสิบแปดบาทมา
อืม ครับ
ถวายหลวงปู่ พอดี ความฝันนั้นก็เป็นจริงว่ามีคนมาถวายด้วยก็มาจากโคราชจริงๆพี่แตงน้อยเมื่อเช้า
อืม
ก็ได้มาเจอกันแล้วก็ผมก็พอดีขับรถกลับไปบ้าน ไปเอาจีวรมา แล้วมาวางพี่เห็นปุ๊บก็วิ่งไปไหว้พี่ทัศน์ โอ้พี่มาเมื่อไหร่มาเมื่อกี้ ก็ได้พาแกถวายด้วย ครับมันนั้นคือหลวงปู่ให้ถวายจีวรแต่ในความฝันหลวงปู่บอกว่า
อืม
จีวรนี้ให้ซื้อราคาสองร้อยเจ็ดสิบแปดบาท
อืม
ครับ ครับสองร้อยเจ็ดสิบแปดบาท แต่ก็ในจีวรจะมีตัวเลขอีกหนึ่งชุด ที่เขาแปะมาในอันนั้นเลย แต่ก็ต้องรอดูก่อน ครับแล้วก็มาถวายในความฝันก็มีคนมาเยอะ ผมว่าถนนนี้น่าจะสำเร็จ ที่เปิดเปิดโชคลาภให้หลวงปู่ให้สร้างถนน
อืม อ๋อ
ครับก็ได้ฝันว่ามีคนมาเยอะแยะแล้วหลวงปู่ให้ซื้อชุดผ้าไตรมาถวายท่าน
ครับ
ครับก็ฝันประมาณนี้ พอดีหนาวเกินไปก็เลยลงมาก่อไฟให้หลวงปู่ เพี้ยเลยทีนี้
อื ม
ครับอันนี้ก็ดูนิดนึงเนาะ
ครับผม
จีวรมาจริงๆฟันได้
อันนี้จะเป็นชุดผ้าไตรที่ไปซื้อ เมื่อเช้า
ครับ
ก็เหยียบสองครั้งถึงบัวเชษเลย
อืม
อันนี้ราคาที่หลวงปู่บอกว่าจีวรนี้ราคาสองร้อยเจ็ดสิบแปดบาท ในฟาร์มฝันเนาะให้เป็นแนวทางแล้วก็ตัวเลขที่มากับจีวรจะเป็นแบบนี้ ศูนย์หนึ่ง
เลขหลวงปู่เลยก็ส่วนหนึ่ง
ครับศูนย์หนึ่งแต่ผมไปเขียนหนึ่งศูนย์ก็อันนั้นกลับเอาเนาะ <laughs> ครับอันนี้ความฝันแล้วก็ได้ถวายหลวงปู่กับพี่แตงน้อยคือพอดี พี่มาก็เลยให้เขาเป็น เจ้าภาพร่วมบุญด้วย ครับก็เลยถวายอันนี้ก็ผมจะขึ้นถวายข้างบนอีกทีหนึ่ง ครับ
อืม สองเจ็ดแปด
มีเขียนไว้ในกระดาษไหมพี่ทัศน์
เอาในกระดาษ
ตัวนี้
มีเขียนอันนี้คือให้ดูในในนี้ก่อน
อ๋อ
ที่ผมเขียนไว้มาปุ๊บผมเขียนไว้เลยแต่เช้า
อืม
พอดีพี่แตงน้อยมาก็ จับปิงปองทะเบียนรถเหมือนกันหมด
อืม
แต่ทะเบียนรถแกหนึ่งเจ็ดเจ็ดแปด
ครับ
ครับแต่ตัวนี้เจ็ดแปดแกไปจับ เขย่าเซียมซีก็ได้หนึ่งเอ หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
ก็คือเจ็ดแปดเหมือนกัน ครับก็เลยแกก็จัดไปกับพี่พี่ทางนี้ไปหลายชุดอยู่
อ๋อ
<laughs> อันนี้ถ้า เนาะให้เป็นแนวทางมีเข้ามีหลุดก็อยู่ที่หลวงปู่ให้โชคลาภของเรา
ครับผม อืม
เขียนมาแล้ว
โอเค
อันนี้โค้งสุดท้าย
เขียน
หาช่องมณีก่อนคนดูน้อย
อ๋อ ครับผม
อันนี้ช่องแอดหญิง
ขอบคุณค่ะ
ครับ ในช่องหัวหน้าใหญ่ ขุมทรัพย์พญานาค
ครับ
ในช่องบ่าวศักดิ์
ครับผม
แล้วก็ ช่องหนึ่ง
ช่องเดียวกัน
ครับ
พี่นรินทร์
ครับ
แล้วก็
นรินทร์พารวยครับ
ครับพี่นรินทร์พารวยแล้วก็
ช่องแม่นิดดวงเฮง
ครับ เมนิด ดวงเฮงเฮง
ดวงเฮง
เฮงเฮงมากเลย
ครับอันนี้ก็เนาะให้เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายสองเจ็ดแปดกับศูนย์หนึ่ง
ครับผม อืม
แต่ผมเขียนหนึ่งศูนย์เด้อ
โค้งสุดท้ายนะครับ
ครับผม
ครับโค้งสุดท้าย แต่ถ้าต่องวดต่องวดก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ต่องวดให้ดูต่องวดเดี๋ยวหาว่าเลขคุณทัศน์ไม่ได้ชงไม่ได้โชว์อีก
อืม ใครที่ยังจำได้ นะครับ
ต่องวดฝันว่าขับรถตัวเอง แล้วก็ปูโยนเหรียญให้ปูธุดงค์
อืม
ก็เห็นพระธุดงค์มาจริงๆสองสององค์สองรูป
อืมครับใช่ครับผม
ครับ อันนี้ต่องวด
แม่ทำไมถึง
มีเป็นเลขแปดนะคะ
ทำไมถึง
เห็นเป็นเลขอะไร
สองเจ็ดแปดกับหนึ่งศูนย์
เห็นไหม ตัวเลขแปด
อืม
อ๋อเลขหกตัวพี่ทัศน์ เป็นเลขหก
ตัวนี้จะ ปริศนาหลายอย่าง
ใช่
ตัวเดียวจะได้สามสามตัว
ค่ะเอาเป็นเลขหกด้วยอย่าลืมดูตรงนั้นเนาะไอ้ตัว
อืม
ครับ
เล็กๆอ่ะ
คือตัวนี้แหละ
อืม
หกเก้าหก
อืม
ครับ
ทำไมคุณทัดเขียนอย่างนั้น อันนี้ท่านบอกแบบนี้ผมต้องเขียนแบบนี้แต่ออกไม่ออกไม่รู้
อ๋อ
เป็นเก้าเป็นหกเป็นแปดเนาะพี่ทัศน์
ครับ
เก้าเป็นหกเป็นแปด
แต่ราคาจีวรจริงๆนะสองร้อยเจ็ดสิบแปดบาทแต่ผมไปซื้อจริงๆนะเก้าร้อยเก้าสิบแปดบาท
อ๋อ อืม
ครับชุดหนึ่ง
เมื่อคืนวันพระด้วยนะครับ
พอแล้ว ครับเมื่อคืนวันพระ
หลายหลายหลายคนก็อยากจะดูเลขเชือกอีกครั้งหนึ่งนะครับเลยเดี๋ยวเพื่อเป็นครั้งแรกของกระท่อมละสังขารด้วยเลขเชือกหลวงปู่สวง
เลขเชือก
อันนี้ก็ให้ดูเลขเสือก
เลขเชือกเป็นเชือกหลวงปู่สวงโยนยังไงก็ได้เหมือนเดิมกันสามสี่รอบ
อืม อ้าว
สามรอบเหมือนกันเลย
ออกแล้วครับ
อันนี้เลขเสือก
เลขเชือกเนาะ
เลขเสือกครับ
เชือก
หลวงปู่
อันนี้โยนหลายครั้งก็มาแบบนี้
อ๋อ
เห็นยังช่อง อันนี้เลขเชือก
ครับผม
ไม่ได้เลขฝันหรือเลขเชือกอยู่ที่เราชอบนะเอดมิน เอฟ ซี
ครับผม
เป็นเลขเชือกนะคะ
เลขเชือกหลวงปู่
เป็นเลขเชือกของหลวง
ถ้าบางทีเขาพูดไม่ชัดเลขเสือก ครับ
<chuckles>
อันนี้ก็เลขเสือกแต่ถ้าพวกเราชัดหน่อยก็เลขเชือก
แต่ดวงวาสนาของใครชอบ
อืม
ภาษาเขมรเลขกระเซ
ครับ
แซ่
บางคนเขาว่าเอาเชือกมาจากไหน อันนี้ก็ได้ถามอยู่เชือกนี้ เชือกหลวงปู่ ให้เก็บไว้ปีสามหก
ครับผม
ครับแล้วเชือก ชุดหนึ่งให้ไว้ปีสามแปด
อืม
แต่บางคนเขาบอกว่า พี่ทัศน์หลวงปู่ละสังขารปีสี่สามทำไมต้องมีเชือกปีสามแปดเอาสามแปดก็ก่อนก่อนสี่สามใช่ไหม ครับหลวงปู่ให้ตั้งแต่ท่านยังไม่ละสังขาร ปีสามแปดก็คือยางต้นใหญ่แล้วก็เลยหยุดทำนา ก็เลยเก็บตัวนั้นไว้ที่หลวงปู่ให้เก็บไว้ปีสามหกท่านจับให้ไว้ว่าไว้ยุตุกอันนี้ เลขกระเซ ก็เพิ่งเปิด
ครั้งแรก
ครั้งแรกปีหกแปดก็เท่ากับสามสิบสองปีก็เขียน ตัวนี้สามสิบสอง
อืม
ไปที่มาแล้ว
ครับผม
ครับสามสิบสองปีศูนย์ก็คืออยู่ในหม้อ อยู่ในหม้อสามสิบสองปีแต่ผมก็
อืม ครับ
นอคุมทรัพย์วันนั้นว่าพี่เชื่ออะไรเชื่ออะไรผมไม่ได้ไม่ได้สนใจอะไรก็นึกได้ว่าเออเชือกหลวงปู่เราก็ต้องเอาออกมา
อืม
ครับ อันนี้ถ้าชอบเลขเชือกก็ชุดนี้ โยนที่นู่นก็หกแปดเหมือนกัน
อืม
ครับ
ไม่ไปไหนเลยหกแปดนะ
ครับ
อยู่เลยตลอด
แปดไม่ไปไหน
หกแปดพศมันจะออกแปดเก้า
อ๋อ
ครับ
แต่ใครชอบเนาะ
อันนี้ปิด
เป็นแปดหกเป็นแปดเก้าอย่างนี้ว่ะพี่ทัศน์
ครับ
ก่อนจบก็
เดี๋ยวดูก่อนแปดหกกลับแปดเก้าเหมือนกันมันหนึ่งแปดหกแล้วก็แปดหก
ที่ที่แกฝัน
โยนที่ ที่กระท่อมก็แปดหก
แกฝันถึงผม
บางคนเขาเห็น
เอา
สองศูนย์
แล้วก็มีชุดหนึ่งที่เราไปโน่นก็
แต่ผมเห็นอะไร
ฝันถึงเบาสักว่าไงนะเล่าให้ฟังนิด
อ๋ออันนี้ผมลืมเนาะ
ครับ
<laughs> ลืมวันนั้น
เล่าฟัง
วันนั้นได้ไปที่กระท่อมช่วง ต่องวดเนาะไปที่กระท่อมก็คือจะไปหลายครั้งแต่ไม่ได้ไปหลวงปู่ยังไม่ให้ไป
อืม
คือยังไม่ถึงเวลาเปิด
ครับ
พอดีไปวันนั้นก็ครุขระถนนหนทางก็สุดยอด ถ้าหลวงปู่ไม่ให้ไปบ่าวศักดิ์จะไม่เข้าไป รถราคาเป็นแสนเป็นล้านทำไมต้องขับไปอย่างนั้นก็คือลำบากขนาดไหนที่เราจะไปหาคลิป
อืม อืม ใช่ครับ
ให้ เอฟ ซี ได้ดูได้ชม
อืม
หาตัวเลขแต่บางคนก็เนาะคือถูกใจเขาบ้างไม่ถูกใจเขาบ้างสิบคนก็สิบอย่างอันนี้ก็แล้วแต่
ครับ
ครับก็เลยฝันว่าแท้จริงไม่จริงอันนี้ก็อยู่ที่ความฝันฝันเห็นบ่าวศักดิ์ทั้งแม่บ้านทั้งบ่าวศักดิ์
ครับ
ยืนหันหน้ามาทางทิศเหนือ
อืม
แล้วหลวงปู่บอกว่าพูดภาษาเขมรอ้อยอ้อยบ่าวศักดิ์เตาตันรองจรังนั่งประไดประปวนให้บ่าวศักดิ์สองผัวเมียไปปักหลักเขตแดนอยู่หลักที่สอง
อืม ครับ
แต่ไม่ได้ไปดูผมไปเมื่อวานผมก็ลืมลืมสนิทเพราะอายุเยอะแล้ว
อืม ครับ
ลืมไปดูตัวเลข
ครับ
<chuckles>
ลืมดูตัวเลขเนาะ
อืม
คิดคือว่าบ่าวศักดิ์ถ้าผมฝันแบบนี้ท่านอาจจะมีงานการงานที่ดี
ครับผม
แต่ทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้ท่านไปสองคนกับผัวเมีย
ครับผม
ครับจะเรื่องงามยามดีอยู่กับบางทีอาจจะเป็นแม่บ้านเรื่องเขาดีกว่า
อืม
บางทีเราไม่ดีแม่บ้านจะพยุงเราขึ้นบางทีแม่บ้านไม่ดีเราจะพยุงเขาขึ้นนั่นแหละคือไปทั้งสองคนงานการอะไรก็แล้วแต่
ครับผม ครับ
อันนี้อันนี้อยู่ที่ความเชื่อเนาะ
ครับผม
ผมก็ไม่ใช่อาจารย์ผมเป็นโรงภารโรง แล้วก็รปภครับ
อา
อายุเบาสักเกี่ยวไหมถ้าฟันถึงแบบนี้
ก็ก็น่าจะพี่
อืม
อายุเบาสักเท่าไหร่นะปกติ
ก็น่าจะ สามสิบแปด
สามแปด
เก้า
สามเก้า
อันนี้ผมกะเอาด้วย
อันนี้ไม่ได้เขียนฟังเอานะทุกคน
ก็สามแปด
สามแปดสาม
สามแปดบ่
จริงๆอ่า
เก้า
สามแปด
สามแปดย่างสามเก้า
อ้าว
สามแปดสามเก้า
สามเก้าเต็มแล้วมั้ง
ครับ
ครับอันนี้ผมเดาเอาเด้อผมไม่ได้ถามบ่าวศักดิ์อันนี้ต่อหน้าหลวงปู่คือเราจะพูดมั่วๆไปอย่างนั้นแหละ
ครับผม อืม
อ๋ออาจ
ครับ
ครับผม
จะเป็นสามแปดก็ได้
สามแปดสามเก้า
สามแปดย่างสามเก้า
ครับ
เออเนาะ
ไง
ครับ
สามแปดย่างสามเก้า
อ่า
อืม
ก็มั่วๆไปตามความฝัน
ทำไมทายแม่น
แม่นจริงเนาะ
ก็ยังไม่ถึงด้วยใช่ไหมยังไม่ถึงสามเก้าใช่ไหม
ยังไม่ถึง ยังไม่ถึง
เดือนกันยามั้ง
ก็ก็ยังอยู่เดือนรอเดือน
ก็ยังไงก็ยังอยู่ที่สามแปด
เออ
ครับ
อยู่ไง
สามแปดย่างสามเก้า
ย่างเลยเนาะ
กันยาก็กันยาก็เดือนเก้าสามแปดเก้า
ครับอันนี้ไม่ได้
โอ
พศสองเก้า
้
ครับ
ถ้าจะฝันแม่นถ้าฝันแบบนี้ครับเคยฝันเห็นทิศพันธ์ก็จะอายุก็เคยออกนะ
ครับ
อืม
ถ้าฝันเห็นขุมทรัพย์พญานาคมันจะออกเจ็ดสี่หนึ่งแล้วก็ห้าหนึ่ง
กับหนึ่งสี่
อืม
ครับ
จะมาจะออกประมาณนี้นะครับ
ครับแต่ถ้าฝันเห็นขุมทรัพย์พญานาคที่ไรในขุมทรัพย์จะได้ดีทั้งหมดเลย
อืม
อันนี้ก็อยู่ที่ความฝันเนาะอยู่ที่หลวงปู่จะโปรดปราน
ทุกวัน
ครับผม
ผมก็ไม่ใช่ว่าเอาเรื่องนั้นมาคุยเล่นกับหลวงปู่ต่อหน้าหลวงปู่ไม่ได้
อืม
ครับเราไม่ต้อง
สาธุเป็นจริงเด้อปู่เด้อ
ไปคุยอย่างนั้น
แดงไม่ได้นะพี่ทัศน์
ปู่จะช่วยแล้วครับวันนี้
แสดงไม่ได้ครับ
หลวงปู่จะช่วยแล้วเด้อ
ครับ
งวดนี้นี่
ไม่รู้จะต้องได้อะไรสักอย่างหนึ่ง
อ่า
ใช่ครับ
อยากจะรางวัลใหญ่แล้วมั้งเนี่ย
ถ้าถ้าไม่รางวัลใหญ่ก็คือการงานเขาจะไปเรื่อยๆก้าวทีละก้าวไปทีละขั้นทีละขั้นไปเรื่อยๆอันนี้ตามความฝันเนาะ
งั้นเขายัดเยียดอะไรเมื่อกี้ อืม ครับ
เหมือนขุมทรัพย์พญานาคแบกกล้องมาขนาดนี้ลงมาเจ็ดแปดคนแต่ถือกล้องคนเดียวเขาก็ได้ดีอยู่นะครับ
<chuckles>
เขาก็ได้เป็นเจ้านายพวกเรา
อืม
<laughs> ก็อันนี้ก็ขอโชว์ตัวเลขอีกทีหนึ่ง
ครับผม
โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายฝันว่าปู่ให้ซื้อ
นะครับผมจัดเลยนะครับผม
จากลุงพลโค้งสุดท้าย
เม็ดเดียว
ชุดผ้าไตรจีวรมาถวายหลวงปู่
อืม
ด้วยราคาสองร้อยเจ็ดสิบแปดบาท
ครับ
แต่ตัวเลขแปด กับเก้ากับหกมันตัวเดียวกันเลย มาอยู่ในตัวเดียวแต่ถ้าซื้ออย่างนั้นมันเยอะเราก็เอาแบบนี้เลย
อืม ผมดูดีๆ
ครับ
อืม
หนึ่งศูนย์หรือศูนย์หนึ่งเนี่ยอันนี้เห็นกับผ้าไตรที่มาจริงๆอยู่ในผ้าไตร
อืม อืม
อันนี้โค้งสุดท้าย
ครับผม
ครับถ้าชอบโค้งสุดท้ายก็จัดตัวนี้แต่ถ้าชอบต่องวดก็คือ สี่ห้าเจ็ดสี่ทะเบียนรถแล้วก็เหรียญสามหกกับศูนย์สาม
ครับ
ก็ประมาณนั้น
ใครชอบตัวไหนที่จัดไปนะครับ
โชว์อีกทีหนึ่งแบบนี้เลย
โอ้ อาจจะเยอะนิดนึงเนาะไม่เป็นไร
อืม
เดี๋ยว
ไม่เยอะหรอกพี่ตัวเดิมๆนั่นแหละ
ตัวเริ่มๆเนาะ
ครับ
สลับไปสลับมา
ไม่เยอะ ครับ ซ้ายขวาหน้าหลัง
ซ้ายขวาหน้าหลังตรงตารางด้วยนะทุกคน
ฝันต่องวดนะครับผม
ฝันจังหวะโค้งสุดท้าย
เหมือนว่า
อืม
คุณทัดวงกลมให้ตัวไหนถ้าผมวงกลมวงกลมเจ็ดสี ครับ
มีปากกาไม่วงกลมเลยก็ได้ ไหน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 แล้ว
อืมไม่มีพี่วงกลมแบบนี้ก็ฟังคลิปเอา
อ่า
เดี๋ยวเขาดูรูปดูคลิปไม่จบอีก
อ่า
ครับเดี๋ยวก็รูดปื๊ดรูดปื๊ด
<chuckles>
ครับอันนี้ถ้าดูคลิปชอบไม่ชอบก็เราก็ดูเนาะไม่ไม่ต้องไป
ครับผม
ว่าเขาอย่างงู้นอย่างนี้หรอก มันจะบาป
<chuckles>
อ่ะสุดท้ายนี้ก็พี่ทัศน์มีอะไรจะฝาก เอฟ ซี ไหมครับ
ครับอันนี้ก็ อันดับแรกคือขอบคุณ เอฟ ซี ที่ช่วยปัจตุปัจจัยมา แล้วก็ขอบคุณแอดมินทุกๆช่องที่มาถ่ายทำกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวง
ครับผม
ครับ
ท่านทำงานสิ่งนี้ก็ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองคิดสิ่งใดสมคำปรารถนาขอให้ก้าวหน้าตลอดไป ก้าวหลังไม่เอาเอาก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองแล้วก็คนติดตามเยอะๆได้ปัจตุปัจจัยสิ่งที่ผมฝันนี้บางทีอาจจะเป็นจริงบ้างไม่เป็นจริงบ้างแต่ขอหลวงปู่ให้พรท่านให้ความฝันนั้นขอให้เป็นจริง
ครับ
ประสบผลสำเร็จทุกๆอย่างแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ได้ช่วยสร้างถนนมา แล้วกราบกราบเท้าที่เคารพจริงๆที่ได้ช่วยถนนหนทางมา
อ่า
ปัจตุปัจจัยแต่นี้ยังไม่ได้ทำรอดูวันที่สิบเจ็ดเพื่อจะได้ เพิ่มจะได้เสร็จ อันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกๆท่านทุกๆคนทุกๆคณะทุกๆทีมงาน เลขเข้าเลขหลุดก็ให้เป็นแนวทางหรือคิดเป็นแนวทางถ้าชอบก็ตามถ้าไม่ชอบก็จะกุยจะกุยออกไป
ครับผม
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ทัศน์ครับ
<laughs> ครับกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผม ครับ
สำหรับตัวเลขของพี่ทัศน์นะครับที่ผมเห็นที่ผมชอบนะครับก็คือตัวเลขฝันต่องวดของพี่ทัศน์นะครับเพราะว่ามี
ผมไป ถวายหลวงปู่ก่อน
ตัวเลขที่ผมฝันอยู่ในกระดาษของพี่ทัศน์ด้วยนะครับท่านผู้ชม
พี่ ไม่เคยเป็นแบบนี้นะ ไม่เคยมาแบบนี้ พี่มาถ่ายกี่ครั้งเขาไม่เคยมาตอมแบบนี้
อืม
อืม
วันนี้มาเต็มเลย
เป็นปรากฏการณ์ที่แปลกๆมากนะครับ
เป็นแปลก
ใช่ครับ
วันนี้
เกิดการแปลกแน่
ไม่เคยเจอแบบนี้ไม่เคยมีมี
อืม
แมงมาตอม
เขาเรียกอะไรรูมบนนี้
เออ
ภาษาไทยเขาเรียกอะไร
รุม
ภาษาไทยเขาเรียกอะไร
มาตอมเฉยเนาะตอมตัวเลข
ครับ
แมงอะไรแมงแมงวีบอกแมงอะไร
แมงวี
ไม่ใช่แมงวี
ไม่ใช่แวงหมี
แมงรวมนะพี่
แมงรวม
ไอ้ที่เขาอยู่ในใน
ถ้าถ้าเป็น ถ้าเป็นภาษาหนูเขาเรียกว่าสตางค์
บอก
ไม่รู้อะไรนะจำไม่ได้นะครับ อันนั้นแหละ
เอออันนั้นแหละรวย
อ่ะ
รวมเลย
รวยรวยรวย
รูม
ภาษาเขมรเขาเรียกรูมรูมที่อยู่ตามโพรงไม้แล้วก็มีไอ้น้ำมันเขาไปแปะ
อืม
กับที่เขาเอาไปแปะแคนเป่านะ นั่นแหละ รวม
วิ
รวมรวม
เด็ดตัวเลขแล้วเฮาอยู่นี่ สาธุเด้อปู่เด้อขอให้ฝันเป็นจริงเด้อปู่เด้อนี่
สามศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์
นี่ท่านผู้ชมนะครับตัวเลข ที่ผมเห็นนะครับที่พี่ทัศน์ฝันเห็นกับผมเกี่ยวกับผมนะครับผมเห็นในกระดาษพี่ทัศน์ต่องวดด้วยนะครับ เดี๋ยวนั้นมีสามศูนย์ด้วยนะครับ
สิบสองล้านตรงนี้นะที่สามศูนย์
บอกตรงนี้บอก
คนถูกสิบสองล้านนี่คือตัวนี้แหละ
งวดนี้เป็นของผมเด้อปู่
หกสาม
อ่า ก็ได้เจ
อะไรพี่คะ